พลายเขาเขียวของเรานะครับชอบมากนะครับในการลงเล่นน้ำจากน้ำตรงนี้นะครับพอถึงเวลาแล้วไม่รอช้าเลยนะครับก็จะลงแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
ท่านสามารถที่จะบันทึกภาพวิดีโอได้ตามอัธยาศัยนะครับแต่ว่าเราจะให้ท่านได้ดูโชว์เฉพาะชั้นบนชั้นนี้นะครับชั้นล่างเรายังไม่ให้ลงไปนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับของการว่ายน้ำนะครับ ของพี่ช้างที่อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เพราะว่าวันนี้เราเปิดเป็นวันแรกนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากมาชมนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ตอนนี้เราเปิดแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกครับ เป็นวันที่1ครับกันยายนนะครับ สำหรับช้างที่ลงว่ายน้ำตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับพลายเขาเขียวนะครับ อายุ19ปีนะครับ นี่ครับพลายเขาเขียวของเรานะครับ อายุ19ปีครับ เป็นช้างพลายนะครับ เพศผู้นะครับ
ท่านสามารถที่จะเดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับใน บริเวณด้านบนนะครับ หลังจากลงเล่นน้ำตรงนี้เป็นเวลา 20 นาทีนะครับ
คือเราจะมีพี่เลี้ยงนะครับ อยู่2ท่านนะครับ ก็จะมีควานอยู่2ท่านนะครับ จะอยู่ซ้ายและขวานะครับ ในเมื่อพลายเขาเขียวนะครับว่ายน้ำไปฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมี
ท่านจะมีชั้นล่างในระดับใต้น้ำท่านก็จะได้เห็นช้างใน
พี่ควานนะครับก็ให้รางวัลนะครับก็จะเป็นกล้วยนะครับ
ระดับใต้น้ำแบบเต็มตัวนะครับแต่ว่าในช่วงนี้
ก็จะให้กล้วย
นะครับเราให้ลงเฉพาะชั้นบนนี้ก่อนนะครับ
เป็นรางวัลของเขานะครับ ก็จะมีกล้วยแล้วก็ข้าวโพดนะครับ
ช่วงระยะแรก เป็นมาตรการป้องกันไวรัสโควิดนั่นเองนะครับ
มีอยู่2 อย่างนะครับกล้วยด้วยข้าวโพดด้วยนะครับ
ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรมช้างเล่นน้ำนะครับ
นี่ครับแล้วก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีพี่ควานของเราอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพี่ควานนะครับ อยู่ฝั่งโน้นอีกคนหนึ่งนะครับ เนี่ยพี่ควานอยู่ฝั่งโน้นคนหนึ่ง ก็จะมีควานของเราอยู่2ท่านนะครับ เพื่อรอป้อนอาหารนะครับ ให้แก่พลายเขาเขียวนะครับ ครับสำหรับช้างว่ายน้ำของเรานะครับ ก็จะมีอยู่2รอบนะครับสำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็จะมีเวลานะครับ 10:30 นนะครับ รอบแรกนะครับ รอบแรกจะมี 10:30 นนะครับ ถึง 10:50 นนะครับ รอบที่2นะครับ ก็จะมีบ่าย 2นะครับ บ่าย 2:30ถึงบ่าย 2:50นะครับ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันนักขัตฤกษ์นะครับ เราก็จะเพิ่มอีกนะครับ เป็น3รอบนะครับ จะเพิ่มเป็นรอบเที่ยงนะครับ เที่ยงอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะเพิ่มนะครับ เป็นรอบเที่ยง วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ หรือวันนักขัตฤกษ์นะครับ เราจะเพิ่มเป็นรอบเที่ยงนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3รอบนะครับ
เพื่อเป็นการดูแลประชาชน
สำหรับท่านใดที่อยากมาชมนะครับ
เราให้
ก็สามารถมาได้นะครับ
ในพื้นที่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขี
คือมาชมช้างว่ายน้ำนะครับเราไม่มีบัตรอะไรทั้งนั้นนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศทุกวันนะครับที่น้ำ นะครับเป็นบรรยากาศที่หลากหลายเลยนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ
แล้วก็มีการเตรียมรถเสร็จเรียบร้อยนะครับเตรียมเดินออกมารับชมนะครับตอนนี้ช้างกำลังว่ายน้ำอยู่
เราจะมีบัตรก็ต่อเมื่อนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวนะครับมาเยอะเกินนะครับเราก็จะมีแต่ละรอบนะครับแต่ละรอบเราจะให้เข้าชมได้แค่200ท่านเท่านั้นนะครับ200ท่านนะครับ200ท่านถ้านักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
บริเวณช่วงนี้นะครับ
ก็จะแบ่งเป็น5นาทีนะครับ5นาที50ท่านนะครับ ก็จะมีทั้งหมด20นาทีนะครับ ช้างของเราจะว่ายน้ำทั้งหมด20นาทีนะครับ ต้องเขาบอกก่อนนะครับ รอบแรกนะครับสำหรับ50ท่านจะได้ลงข้างล่างนะครับ เราจะมีโถงอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นตู้กระจกนะครับ50ท่านพอถึง5นาทีแล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนนะครับ5นาทีเปลี่ยน50ท่านนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ4ชุดนะครับ จะมีชุด A ชุด B ชุด C นะครับ แล้วก็ชุด D ด้วยนะครับ ชุดละ50ท่านนะครับ ที่จะได้ลงไปดูข้างล่างนะครับ อันนี้หมายถึงนักท่องเที่ยวเยอะนะครับถ้านักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับเราก็จะไม่แจกบัตรคิวนะครับ เราก็สามารถให้ชมได้เลยนะครับเราไม่แจกบัตรคิวครับ อย่าลืมนะครับ มาชมมหาพลายเขาเขียวได้นะครับ คือส่วนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นด้านบนนะครับถ่ายให้ดูด้านบนนะครับ
ประตูออกมาเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านล่างนะครับด้านล่างจะเป็นโถกระจกนะครับเป็นห้องกระจกนะครับ
นะครับเดี๋ยวคงจะสระน้ำอยู่แต่ตอนนี้ช้างลงเล่นน้ำอยู่นะครับ
สามารถเห็นทุกส่วนของร่างกายของพี่ช้างนะครับ
ตอนนี้เราจะลงเล่นน้ำไปจนถึง 2:50 นะฮะ 14:50
เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านล่างนะครับเป็นห้องกระจกนะครับ
นะครับตอนนี้ ผ่านไปแค่
และก็นี่นะครับที่เป็นห้องข้างล่างของเรานะครับ เป็นโถเป็นตู้กระจกนะครับ
ครับขณะนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมายังบริเวณนี้นะครับได้ยินเสียงดนตรีนะครับแล้วก็เสียงประชาสัมพันธ์นะครับเรียนเชิญนะครับมาชมกิจกรรมช้างเล่นน้ำได้นะครับตอนนี้ช้างในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับได้ลงเล่นน้ำนะครับเพิ่งผ่านไปไม่กี่นาทีเองนะครับก็เรียนเชิญนะครับขึ้นมารับชมกิจกรรมนี้กันนี้วันนี้นะเที่ยวชมพักผ่อนในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับได้ตลอดทั้งวันได้นะครับ
นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใต้ท้องช้างนะครับ นี่ครับ นี่
เชิญครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กิจกรรมช้างว่ายน้ำในรอบนี้นะครับเดินเข้าประตูมาเลยนะครับเดินเข้าประตูมาตรงนี้นะครับ
นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านล่างนะครับ ด้านล่างห้องโถกระจกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับช้างที่ว่ายน้ำนะครับ เราจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับสองเชือกนะครับ ก็จะมีพลายเขาเขียวนะครับ แล้วก็พี่สีดอมงคลนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับ เราจะมีอยู่สองเชือกนะครับ ทั้งหมดนะครับ นี่ครับเป็นการว่ายของเขานะครับ แบบนี้นะครับ
ประชาสัมพันธ์
ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาชมนะครับ
กิจกรรมช้างเล่นน้ำนะครับ
ช้างว่ายน้ำของเรานะครับ
แวะเข้ามาบริเวณนี้ผ่านเข้ามานะครับ
ก็สามารถมาชมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สวนสัตว์ของเราก็เปิดแล้วนะครับ
นะครับ จากจุดช้างเอเชียแห่งนี้นะครับ
สำหรับบางท่านนะครับที่ถามเราว่าพี่ช้างลงยังไงขึ้นยังไงในสระนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับเราจะมีบันไดนะครับ เราจะมีบันไดให้พี่ช้างลงนะครับ แล้วก็ให้พี่ช้างขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราจะมีบันไดให้ขึ้นให้ลงนะครับ ไม่ได้ว่าให้พี่ช้างไหลตัวลงมาเลยนะครับ นี่เราจะมีบันไดให้ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ลงนะครับ พี่ช้างก็สามารถเดินลงแบบสบายได้เลยนะครับ
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ที่นำรถกอล์ฟมานะครับ หรือว่านะครับถ้าหากว่ามีสิ่งของบนรถกอล์ฟนะครับถ้าหากว่าท่านจอดไว้นะครับกรุณานำสิ่งของติดตัวท่านมาด้วยนะครับ เพราะว่าระมัดระวังลิงนะครับระวังลิงจะมาขโมยข้าวของของท่านนะครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับเมื่อนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะชมกิจกรรมช้างเล่นน้ำนะครับ
กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องชอช้างพาเพลินนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เดินเข้ามาทางในทางเท้านะครับเพราะนิทรรศ